มึงทำไงดี ทุกคน
บอกให้ถ่ายแบบประกาศจะไม่ฟัง
ดอก ไอว่าอีฟูบอก อร่อยนะน้อง สวัสดีค่ะ Walk Week Walk Week ของเรานะคะ
อันเก่ายังไม่ลงเลยนะ
ไม่แล้ว Walk อันเก่าโดนแบน Walk เก่าโดนแบนเฮียมาก ไม่รู้อ่ะน่าจะเพลงมั้ง แต่เพลงมันก็แบบ ก็ไปเอาเพลงที่ไม่แมสไง คือเล่นเล่น3 นาทีนะ นี่นะคะทุกคน
เฮ้ยใครน่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวจ้ะไม่มันเป็นแนวนอนเลยไป เป็นแนวนอน นี่เหรอ
ต้องทางฝั่งนี้ อยากจะถ่ายกันนัก
เออเออมามา มีหาเดินไหนเข้ามาเร็วทุกคนเข้าเฟรมค่ะ
Salami, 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 salami. My pussy tastes just like salami.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
ถ้าสี่คนอ่ะได้นั่งแล้ว
จบอีช่วงตีน้อยกว่าจะได้กิน ไม่แล้วกล้องมัวมากอีเหี้ยขอร้อง
ถ้าอีพวกนี้ไม่รู้จะไม่ได้แดก
ทุกคนว่าเราจะได้กินตีน้อยกี่ทุ่มกี่ตีเท่าไหร่กี่โมง ช่วยเขาปิด ช่วย อะไรอ่ะ random เกินนะ เออเอา เออจบ
สลับไป
ขอดูหาสีแดงหน่อยดิ เอาสีแดงขึ้นมาหน่อยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเอา
อ้าว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะวอล์กวีกับการสอบพูดนะคะ เย้ วันสุดท้ายของการสอบนะคะสำหรับเทอมนี้ค่ะจะมาเช็คดูเพื่อนๆนะคะในห้องนั้นค่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ความรู้สึกของหนูในตอนนี้นะคะ บอกไม่ถูก
ดูเอาละกันว่าคนรู้ขนาดไหน ก็คือปวดขี้ขี้ไปแล้ว10เป็นกำลังใจพวกเรานั่นนะคะ ร่วมมาช่วยโหวตก็ได้นะคะที่
สำหรับแอนโทเนียนะคะแอนโทเนียคิดว่าปีนี้มงสามมาแน่
จบ
แอนตัวนี้ทำไมตัวเอเยอะจังวะแอนนา แอนนาเซียอ๋อแอนที่ผู้ชาไปใช่ปะแอนชิลีแอนนาเซียแล้วแอนโทเนียเออสามแอนแล้วตอนนี้ ไม่ไปเขาจะประกวดวันไหน มาแล้ว จริงไหมจบ
สอบละ
คนแรกผมไม่รู้นะ ไม่ได้มองเลยนะ
ดู react ดู react
นายแต่เขาทำ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรหรอก
ปกติพี่เนได้คนสุดท้ายตลอดนะคะ
ดวงเนาะ อุ้ยไม่แต่ว่าหัวข้ออะ ว่า พูดอะไรวะจังหวัดอุบล
อุบลเขาเรียนทำอะไรกันวะ อุบลเขาเด่นเรื่องอะไรนะ
อุบลมันเด่นอะไรอ่ะ
เงียบๆเพื่อนเริ่ม
มันยากนะ
จังหวัดอยู่ในนี้ไหม แล้วอุบลมันเด่นเรื่องอะไรวะ
หลังจากที่พี่เรด้าจับหัวข้อได้นะคะ
บุรพารัศมิ
โอ้ย ขอได้ไหม ขอเอเปิดง่ายได้ไหม ปวดขี้แล้วอ่ะ ตอนนี้ไม่ปวด
เครียดนะ
จะติดตลกอ่ะ
ไม่ถ้ากู
เคยไปร้านกั้มแต่สัมผัสขี้แตก ขี้แตกร้านกั้มอ่ะ
ไว้เจอกันต่อตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่
เดี๋ยวถ่ายตอนพาเลยไป
เอ้า
ถ่ายตอนพาเลยไปจะจับได้อะไร
คอยดูนะคะ
ปากกาได้อะไรนะคะ
กระต่ายตื่นตูมเชิญ
ว้าว กระต่ายตื่นตุ้ม ไอปอน ฮะ
พูดอะไรนะ อะไรวะบอกให้อ่านแล้วประกาศจะไม่ฟัง
ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
สำนวนกันรัวหมดเลยวะ แต่ว่าเขาเอาสำนวนมาเยอะนะ
โอเค
ไปสู้ๆ
ถ้าพร้อมแล้ว สุพิชาเริ่มได้
เหมือนมีความรู้มากจนเกินไปทุกคนเราโล่งแล้ว
คนเพื่อเราได้ keyword แห่วน
แห่วน ไม่ใช่แหวนนะคะทุกคนแห่วน เออมาแล้วตัวแม่ตัวแม่ กูจับได้10 อัน20 อันยันไหม
ได้พี่หมูหยก
<laughs> ได้เขามาวิเวียน
keyword วีเวียนวะ ดาราฮอลลีวูด
เออ อะไรอ่ะ
มาเรียตาย
ฮะ ฮะ ต้นส้มแบบ
ต้นส้ม
<laughs> อุ้ยอยากกินมองมาก ก็ได้เพชรมวย
แห่วน
ไม่ดูเนื้อกูเขียนแค่นี้
ลายแทง
โอ้ ลายแทงของแท้ โอ้ มาดูเพื่อนของกูเขียนเหี้ยอะไรใส่จนใส่ในนิ้วมือต่างๆเลย
สบายนิ้ว
อธิบายนิ้วมือแล้วตอนนี้นะคะเราก็
จบที่ เจเหรอ สอบเสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่สอบเสร็จแล้วเย้กำลังจะไปกินเจกันนะคะไปกินกันอีกแล้วไปฉลอง
ไปฉลอง
เงี้ยๆกันไปเลย โอเค let's go โอเคทุกคน
มารองเท้า
เราจะมา วอล์กวีค
ไม่จบแล้วดิ
วันนี้เราอยู่กับดาราใหม่
วอกชาติค่ะ
<laughs> แต่ว่าโดนแบนเหมือนเดิมนะเพราะติดลิขสิทธิ์เพลงยอม
ไม่ว่าอีฟูบอก
ไม่มีไม่เหงาอีกต่อไป อ่ะมา
ถ่ายตัวเองไม่ซ้ำ
เออ ถ่ายตรงนี้จังงง
ถ่ายแล้ว
จบเลยอะซาก
เผลอ
มีใครมีในบัญชี7 บา
Like the morning, feel like magic. I got all I need, you know nothing else can be. The way that I feel when I'm dancing with my girls. Perfect energy, yeah, we flawless, yeah, we free. There's no better feeling in the whole wide world. Tonight, I don't care what's wrong or right. Don't stop blowing up my line. I care at 11:59, but nothing comes after midnight. Come and take a ride with me. I got a credit card and some good company. So come through, but I feel real good. Why you still stuck on loading way? You know you babe.
อยากได้ footage สวยๆไหม
สวยยัง
สุด
เอามาเล่นใน X อาจจะมีก็ได้แต่ว่า ผมชอบไลฟ์
ๆใน100เดียว <laughs> มีแต่ว่าสั้นสัตว์แต่ว่า
อันนี้อะไรเนี่ยข้าวโพดย่าง
เฮ้ยกลิ่นเหมือนเป็ดเนื้อสักอย่างอันยอง สวัสดีค่ะ
อันยอง
我ชื่อไป วาตาชิวะไปเดส
เอาฟิวชั่นชำ ไหนนี้นะคะ ทุกคนก็มาแวะเวียนกันได้นะคะ ใช่ใช่ อุ้ยสวยอ่ะแสงสวยอ่ะ หาว่าอะไร แล้วเราก็กลับมาที่เดิมของเรานะคะ นั่นก็คือ หนึ่งนมวัว เย้ยังไม่ไปไหนเลย เย้
แล้วเราก็ได้
ของกินกลับมานะคะ
ของแบบที่คน taste ดีเขากินกันอะ
<laughs> ที่คนแบบเราเขากินกัน
ไอ้เหี้ยยัง410อยู่เลย
มึงกูว่ากูก็เดินทั่วอยู่นะ กูว่ากูก็เดินทั่วอยู่นะมึงถ้าเราก็ได้เข้ามาสั่งกันแล้วนะทุกคน
น้ำตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ ไม่น้ำนมวันนี้ยังได้อยู่ดี
มาเลย ว้า
อย่างนี้ได้ปะ
ฝั่งนี้ ที่นี่กับชาไทย
นี่เดี๋ยวเอา
อืม
อร่อยอร่อยอร่อยไม่ค่อยหวาน
เอออร่อยอร่อย
ใบเตยหอมมาก
ไม่เหมือนที่คิดว่า มันเจ็บคอ
ไม่ ยกขึ้นอย่างนี้แบบแต่เดี๋ยวไม่ต้องรอคิวอ่ะ นี่
อ๋อเหรออีอ่ะ
มือ
อร่อยจนร้องไห้เลยอ่ะ
นี่ก็เลยเป็นยอด ไม่แล้วมันตีคน พี่น้ำ
เราก็กินกันเสร็จแล้ว <laughs> จบเลยเหรอแย่หน่อยนะคะบ๊ายบาย
จะได้จบวันแล้ว
อันยอ
อันยอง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 
ง ชาตโย บ๊ายบาย